ตำรวจเข้าตรวจสอบสภาพรถทัวร์ทัศนศึกษาโรงเรียนบ้านหนองแหนที่ประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถยนต์อีกคันจนเสียหลักตกข้างทางที่ถนนสายศรีนครศรีสำโรงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นนักเรียนหญิงและพนักงานขับรถสำรอง ตำรวจระบุว่าถนนที่เกิดเหตุเป็นทางเลี่ยงเมืองที่มีลักษณะแคบและก่อสร้างทางแล้วเสร็จแต่ว่ายังไม่ได้ตีเส้นแบ่งจราจรจึงยังไม่สามารถตัดสินได้ว่าการขับรถสวนกันจนเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้รถคันใดกินเลน
ก็เกิดชน อ่าก็ตกไปที่คูตรงนี้นะครับก็ติดที่คู
ต้องนำภาพจากกล้องหน้ารถมาตรวจสอบรวมถึงสอบพยานบุคคลในที่เกิดเหตุ แต่เนื่องจากต้องรอให้ผู้รักษาอาการบาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อนจึงจะสอบสวนและสรุปสำนวนคดีได้ค่ะ ส่วนคนขับคู่กรณีเป็นชายอายุ หกสิบสี่ ปีขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัยและยืนยันว่าไม่มีการเปลี่ยนตัวคนขับและตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์แล้วพบว่าเป็นศูนย์
ก็ดูจาก ลักษณะท่าทางแล้วไม่ใช่เขาขับแน่
อืม
เพราะว่ารถในเกิดเหตุอยู่มีบัตรมีมีเลือดมีอะไรอยู่ซึ่งตัวคนที่มาแสดงตัวเนี่ย ไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลยนะฮะ ไม่ได้มีบาด
ก็คือว่าคนขับก็ที่อายุ หกสิบสี่ ปีนี้ก็ยังมีบาดแผลตอนนี้อยู่
ไม่ ตอนนี้เขาไปอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาล
ด้านนายสุชาติทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในตำบลนครเดิดอำเภอศรีนครหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะโดยได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นพร้อมประสานสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเข้ามาดูแลเรื่องการเยียวยาด้วยรวมทั้งให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองจัดชุดครูจิตวิทยาเข้าเยียวยาจิตใจเด็กที่ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า สี่สิบ คนทั้งที่โรงพยาบาลและเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ